สวัสดีค่ะ วันนี้ซิสเตมจะมาทำเค้กขนมปังที่เขาดังใน TikTok เลยนะคะ วัตถุดิบของเค้กขนมปังก็จะมีขนมปังนะคะเราใส่สามแผ่นนะคะ ไข่ไก่หกฟองนะคะ นมข้นหวานครึ่งกระป๋องนะคะ นมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือของคาราเมลนะคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำนะคะห้าช้อนโต๊ะนะคะ เรามาดูว่าเค้กของเราจะสำเร็จไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำคาราเมลกันเลยนะคะ กดเตาไฟกลางนะคะ ใส่น้ำตาลแดงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำนะคะ คนอีกนะคะ ให้มันไหม้นะคะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดเตาเลยนะคะ รอให้เย็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเรามาทำเค้กขนมปังกันเลยนะคะ เค้กขนมปังเลยนะคะ ใส่ไข่หกฟองนะคะ ใส่นมข้นหวานนะคะ ใส่นมข้นจืดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากรองขนมปังกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อเค้กลงไปในคาราเมลเลยนะคะ เราต้องกรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความนุ่มของเค้กแล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ แล้วนะคะอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งกันสามสิบนาทีแล้วเราแล้วเราดูกันว่าเค้กของเราจะสำเร็จไหมคะ นี่นะคะเค้กหน้าตาของเราเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะตรงเป็นน้ำตาลนิดนึงนะคะนี่ค่ะเนี่ยค่ะ เรามาดูว่าของเราจะสำเร็จไหมคะ นี่ค่ะเวลาเปิดแล้วนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จคะหนูคิดว่าสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมให้ดูกันเลยนะคะ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะตรงนี้มันเน้นๆนะเรียบมากเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเนื้อมันเน้นๆเลยนะคะนี่ค่ะ ฝีมือของเราเดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะมันเหมือนเนื้อสังขยา แล้วก็ เนื้อนุ่มๆอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ หวานค่ะ เพื่อนๆดูแล้วไปทำกันถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Little System ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกับหนูนะคะอย่าลืมกดหัวใจมารัวๆนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม